สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับมนนอกสถานที่ค่ะวันนี้กับสวนหลังบ้าน ซึ่งอยากจะแนะนำหลายๆคนที่ในช่วงนี้อยากจะประหยัดอยากจะปลูกผักกินเองแต่ยังไม่รู้เคล็ดลับวิธีมนแนะนำเริ่มจากปลูกผักชนิดนี้เลยค่ะกวางตุ้งเขียว bok choy ซึ่งหลายๆคนยังไม่รู้เลยว่าวิธีการปลูกเป็นยังไงอายุการเก็บเกี่ยวและดูแลแบบไหนค่ะพูดถึงคุณประโยชน์ของ bok choy กินแล้วดีแบบไหนค่ะกินแล้วช่วยลดระดับน้ำตาลช่วยทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันในการต้านมะเร็งค่ะช่วยทำให้ผิวสวยใครที่มีปัญหาหลายๆอย่างในด้านสุขภาพมันบอกเลยว่ากวางตุ้งเป็นผักที่ควรจะหากินหาทานและปลูกง่ายมากหลังจากที่หยอดเมล็ดและอยู่ในกระถางหลังจากย้ายปลูก 17-20 วันสามารถเก็บกินได้เลยค่ะเริ่มขั้นตอนการปลูกกันเลยเริ่มจากหาเมล็ดก่อนค่ะ มนใช้เมล็ดกวางตุ้งนี่นะคะซื้อมากระป๋องละ 45 บาทเน้นเลยว่า 45 บาทแล้วทุกคนจะเห็นความ Amazing ของเขาหลังจากที่มนเพาะไปแล้วนี่4 วันบอกเลยว่ามือใหม่ก็สามารถทำได้ไม่ต้องเกรงค่ะง่ายๆแบบนี้นี่แค่นิดเดียวนะคะหยอดลงไปนี่ถ้าโตขึ้นมาแล้วสามารถเก็บกินได้เป็นเดือนๆซึ่งอายุการเก็บเกี่ยวอย่างที่บอก 17-20 วันสามารถที่จะเก็บกินเก็บทานได้แล้วเข้าสู่ขั้นตอนและเคล็ดลับที่การปลูกกับมนเลยค่ะเริ่มจากขั้นตอนการเตรียมดินค่ะใช้ตะแกรงตาถี่ๆใช้ดินที่มีอยู่ที่บ้านนำมาล่อนเพราะเวลาที่เราใช้ดินหยาบๆก้อนใหญ่ๆจะทำให้ต้นกล้าของเราไม่สามารถที่จะงอกได้นะคะก็ทำการล่อนดินก่อนเลยค่ะมนก็ใช้ดินที่ซื้อสำเร็จมาแบบนี้นะคะแต่ว่าก้อนมันใหญ่หน่อยก็นำมาล่อนหลังจากที่ล่อนดินเรียบร้อยแล้วก็ล่อนกากมะพร้าวค่ะถ้าใครที่ซื้อดินปลูกสำเร็จได้ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนี้นะคะซื้อมาแล้วใช้ได้เลยแต่ที่บ้านมนไม่มีมนก็จะใช้ส่วน2ตัวนี้ผสมกันเพราะประหยัดราคาถูกหลังจากที่ล่อนดินและขุยมะพร้าวเข้ารวมกันได้ในปริมาณอัตราส่วน1:1 คลุกเคล้าคนให้เข้ากันค่ะหลังจากนั้นเราก็จะใช้วัสดุเพาะซึ่งจะเป็นวัสดุชนิดไหนก็ได้แต่ว่ามนใช้ตะกร้าตะแกรงที่มีอยู่ที่บ้านโดยใช้ร่วมกับทิชชู่รองก้นตะกร้านิดนึงนะคะเพราะว่าวัสดุเพาะของเราจะมีขนาดเล็กรูตะกร้าใหญ่เราก็จะทำการรองก้นเพื่อไม่ให้ดินไหลหนีแล้วก็พืชที่เราจะทำการปลูกไหลหนีไปค่ะหลังจากที่เราลองเรียบร้อยเราก็จะทำการใช้ดินที่เราเตรียมไว้ใส่ตะกร้าได้เลยค่ะถ้าที่บ้านไหนมีวัสดุเพาะชนิดอื่นๆก็ใช้ได้นะคะไม่ว่ากันมันจะทำการเพาะด้วยใส่ดินให้เต็มนี้นะคะในส่วนของพื้นที่ข้างล่างประมาณ1ส่วนของตะกร้าใส่ลงไปเลยค่ะและหลังจากที่เราใช้ดินเตรียมประมาณ1ส่วนเรียบร้อยแล้วก็จะทำการโรยเมล็ดพันธุ์ลงไปได้เลยค่ะใช้วิธีการโรยให้ทั่ว สังเกตเวลาโรยค่ะ อย่าโรยจนแน่นจนเกินไปใช้ปริมาณเว้นช่องว่างเพื่อให้เมล็ดพันธุ์มีการงอกและเจริญเติบโต หลังจากที่โรยเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการกลบหน้าโดยใช้วัสดุเพาะของเราโรยบางๆค่ะ กลบเมล็ดเพื่อกันแมลงและช่วยทำให้เมล็ดงอกเร็วขึ้น เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับขั้นตอนการเพาะเมล็ด ส่วนการดูแลต้นกล้าในช่วงนี้ค่ะ ช่วง 1-7 วันแนะนำให้วางไว้ในที่แดดรำไรรดน้ำวันละ 1 ครั้ง 1-2 วันเมล็ดจะงอกเริ่มเป็นต้นโผล่แทงขึ้นมาให้เห็นเป็นต้นค่ะ ในช่วงระยะเวลา 4-7 วันต้นกล้าจะสูงประมาณนี้เลยค่ะ มีความงามประมาณนี้ แล้วเราก็จะทำการแยกปลูก โดยใช้วัสดุส่วนผสมเหมือนกันกับที่เราเตรียมวัสดุเพาะเติมน้ำคนผสมให้พอชุ่มนี่นะคะ วิธีการผสมในการปลูกต้นกล้า เราจะดูว่าพอหรือยังใช้วิธีการนี้ค่ะ บีบคั้นถ้ามีน้ำออกมานิดหน่อย และเมื่อเราขยำแบบนี้ดินแตกออกจากกันแสดงว่าดินนี้เหมาะสมกับการเพาะต้นกล้าแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมาใช้วัสดุเพาะจะเป็นวัสดุแบบที่มนแนะนำนี้หรือจะเป็นวัสดุอื่นที่มีอยู่ที่บ้านได้เลย เพราะเราจะไม่ต้องซื้อต้องหานะคะทำการเติมดินให้เต็มทุกหลุมที่มีอยู่บนกระบะเพาะค่ะ หลังจากนี้เราก็จะมาดูขั้นตอนวิธีการใส่ต้นกล้าลงในกระบะเพาะเพื่อเลี้ยงเป็นต้นกล้าเพื่อลงแปลงค่ะ และเมื่อเตรียมกระบะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อุปกรณ์ที่แนะนำอยากจะให้หลายๆคนหามาใช้เลยคือนี่ตะเกียบหรือไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะ เราจะทำการแยกต้นกล้าที่เราเพาะไว้ลงมาใส่กระบะปลูกค่ะ ค่อยๆทำด้วยความที่เขามีความอ่อนแอนะคะ อาจจะมีหักบ้างขาดบ้างไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดค่ะหลังจากนี้เราก็จะนำต้นกล้าที่ได้ใส่ลงในกระบะเพาะหลุมละ 2-3 ต้นใส่ลงไปเลยค่ะ เผื่อตายเผื่อเสียเผื่อแมลงกัดกินนะคะ แล้วหลังจากนี้เราก็จะใช้อุปกรณ์วิเศษที่มนแนะนำเมื่อกี้นี้อาจจะเป็นตะเกียบหรือไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้ค่ะ ทำการจิ้มและกดต้นกล้าลงไปในดินเพาะแบบนี้เลยนะคะสำหรับมือใหม่อาจจะดูเก้ๆกังๆแต่มนบอกเลยว่าไม่ยากนี่ดูอีกครั้งค่ะกดลงไปจิ้มลงไปและกดดินให้แน่นการกดดินให้แน่นแบบนี้จะช่วยทำให้ต้นกล้าไม่ช้ำและทำให้ต้นกล้ารากงอกเร็วรากเดินเร็วต้นกล้าแข็งแรงค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งกระบะค่ะหลังจากที่เราทำครบเรียบร้อยแล้วต้นกล้าที่ได้แนะนำให้วางไว้ในแดดรำไรประมาณ 1-2 วันและวันที่ 3นำออกแดดจ้าได้เลยค่ะหลังจากนี้อีก 7 วันสามารถลงแปลงปลูกและอีก 15 วันเก็บกินเก็บทานได้เลยค่ะมนหวังว่าคลิปที่มนแนะนำสำหรับการปลูกกวางตุ้งสำหรับหลายๆคนที่อยู่ในช่วงกักตัวอยู่บ้านเฉยๆอยากจะหากิจกรรมในการทำนะคะบอกช้อยหรือกวางตุ้งเขียวเป็นอีกผักชนิดหนึ่งที่มีอายุสั้นปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะสำหรับคลิปนี้หลายๆคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ไว้ให้มนด้วยค่ะและคลิปหน้าสำหรับหลายคนที่อยากจะเรียนรู้วิธีการถนอมผักและเก็บผักหลายๆชนิดไว้ได้นานมนแนะนำนี่เลย อย่าพลาดกับคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามด้วย หอมใหญ่ หอมแดง และอีกหลายๆหอมซึ่งช่วยทำให้เก็บกินเก็บทานได้นานยิ่งโดยเฉพาะช่วงกักตัวค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ